ทุกวันนี้การท่องเที่ยวเป็นหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ข้อมูลที่เราจะนำมาเสนอในวันนี้ก็คือ อัตราการเข้าพักในโรงแรม ในจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญในประเทศไทย ซึ่งเปรียบเทียบระหว่างปี 2517 และ 2518 ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มการท่องเที่ยวที่เปลี่ยนแปลงไป จากกราฟจะเห็นได้ว่าหลายจังหวัดมีอัตราการเข้าพักเพิ่มขึ้นในปี 2518 โดยเฉพาะจังหวัดยะลา ซึ่งมีการเติบโตสูงที่สุด แสดงถึงศักยภาพของพื้นที่ที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวหลักอย่างกรุงเทพหรือภูเก็ต แต่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันจังหวัดยอดนิยม เช่น กรุงเทพ ภูเก็ต และเชียงใหม่ ยังคงมีอัตราการเข้าพักสูง แต่ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งสิ่งนี้สะท้อนถึงการอิ่มตัวของตลาด หรือการแข่งขันจากจังหวัดอื่น ๆ ที่กำลังเติบโตขึ้นมาแทน สิ่งที่ค้นพบนี้มีความสำคัญ เพราะชี้ให้เห็นว่าการท่องเที่ยวของไทยเริ่มกระจายตัวไปยังจังหวัดรอง ไม่ได้กระจุกอยู่แค่เพียงเมืองท่องเที่ยวหลัก ซึ่งอาจเป็นโอกาสในการพัฒนานโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงพื้นที่ และกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น และกระจายรายได้ อย่างไรก็ตาม ข้อมูลนี้ยังมีข้อจำกัด เช่น ใช้เพียงอัตราการเข้าพักในโรงแรม ซึ่งอาจไม่สะท้อนพฤติกรรมการท่องเที่ยวทั้งหมด เพราะนักท่องเที่ยวบางส่วนอาจเลือกพัก Airbnb หรือที่พักรูปแบบอื่น ๆ ดังนั้น ควรมีข้อมูลเสริม เช่น รายได้จากการท่องเที่ยว หรือค่าใช้จ่ายเฉลี่ยของนักท่องเที่ยว เพื่อทำให้การวิเคราะห์ครอบคลุมและแม่นยำมากขึ้น